สวัสดีครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด วันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรทอัปเดตล่าสุด เบอร์เรทเนี่ยเพจภาณุพงษ์เจริญศรีกรุณาส่งเบอร์เรทมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่ 10 มีนาคม บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม พบสิงห์ทองน้อยแสงทองคาแก๊ส115บุเรงนองเนี่ย19 จากนามนกาฬสินธุ์ขณะที่สิงห์ทองน้อย 16 จากคลองหลวงปทุมธานี ฟอร์มล่าสุดบุเรงนองนะแพ้เพชรบริสุทธิ์ชนะนอกยก 2 ไทยแลนด์ แพ้ไผ่สีทองเกียรติโสพล ขณะที่ฟอร์มล่าสุดสิงห์ทองน้อยแพ้นอกยก 2 ก้องเมธี ชนะนอกยก 2 เพชรสิริศักดิ์สุดท้ายชนะนอกยก 2 ไซอิ๋วปอสันติ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะเปิดเกม บุเรงนองเนี่ยแข้งขวาคมนะ หมัดขวาเข่าในดีสรีระรูปร่างดีขณะที่สิงห์ทองน้อยเนี่ย เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว มวยคู่นี้วันนี้เรทเปิดนะบุเรงนองต่อ 11-8 วันนี้หงแดงชอบไปที่บุเรงนองนะชอบไปที่สรีระรูปร่างสูงยาว วันนี้อาวุธยาวๆมองว่าทำได้ดีกว่าขณะที่สิงห์ทองน้อยวันนี้เสียเปรียบในเรื่องของสรีระรูปร่างเรทเปิดนะบุเรงนองต่อ 11-8 วันนี้คู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีแหกโผปกติน้ำเงิน ออกบ่อยมากๆวันนี้แหกโผมาอยู่บุเรงนองมุมแดงเรทเปิดบุเรงนองต่อ 11-8 มาที่คู่2คู่2สายรุ่งแปะมีนบุรีเจอกับตะวันฉายวีเคเขาใหญ่123สายรุ่งนะ18จากกระบี่ซ้อมอยู่สโชคมีชัยขณะที่ตะวันฉายวีเคเขาใหญ่16จากอุดรนะซ้อมอยู่นู่นเลย ที่อุดรนะศิริลักษณ์มวยไทย ฟอร์มล่าสุดสายลุงนะชนะซุปเปอร์แมนชนะนอกยก3ซ้ายรัตนะ แพ้เสมอสิงห์ ฟอร์มล่าสุดตะวันฉายแพ้รุ่งราวีชนะซ้ายอสูรสุดท้ายชนะมานะชัยซอเดียเชียงราย เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่สายรุ้งเนี่ยเตะขวาต่อยขวา ในเหนียวแน่นสมองมวยหลักเหลี่ยม ขณะที่ตะวันฉายเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวปูดุดันศอกคมอาวุธหนักแรง มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกในของสายรุ้งนะ หงแดงมองว่าสายรุ้งเนี่ยเหลื่อมกว่าในเรื่องของเข่าวงใน เลทเปิดนะสายรุ้งต่อ 11-8 คู่นี้ ให้ต่อไปที่สายรุ้ง ชอบไปที่ลูกเข่าวงใน ชอบไปที่ หลักเหลี่ยม IQ วันนี้มองว่าดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะตะวันฉาย VK เขาใหญ่ สนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหู มาที่รองคู่เอกเวนอมลักกี้มันเทิงเจอโรบินฮูดอินไฟสไตล์119เวนอม19จากสงขลาขณะที่โรบินฮูด24จากระนอง ฟอร์มล่าสุดเวนอมนะแพ้นอกยก4เกาะเตาเพชรสมนึกเสมอพรพิทักษ์ สุดท้ายชนะพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ ขณะที่โรบินฮูดนะแพ้เพชรนำโชคชนะนอกยก4อัตชัยแพ้นอกยก4อัตชัยกีฬาสปอร์ต แพ้พยัคฆ์อุดร อัจฉริยะประดิษฐ์ ซ้ายฝีมือครบเครื่อง เวนอมเตะซ้ายต่อยซ้าย ศอกคม ขณะที่โรบินฮูดหรือเพชรท่าเรือเนี่ยซ้ายฝีมือแข้งซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้าย ในเหนียวแน่น มวยคู่นี้เลทเปิดเสมอไหนเสมอกัน วันนี้นะหงแดงชอบไปที่จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ของเวนอมนะ วันนี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมของเวนอมฟอร์มนี่ดีมากๆวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมเก่าอย่างโรบินฮูดอินไฟสไตล์หรือเพชรท่าเรือ สนุกเลทเปิดเสมอเวนอมวันนี้ให้เสมอมาที่เวนอม มาถึงคู่เอกเนี่ยชิงแชมป์ว่าง147 ปอนด์เวลเตอร์เวทช่อง7สีนะ วันนี้ชกที่พิกัดนอก143รุ่งกิจ บอรุ่งโรจน์เจอกับขุนหารเล็ก เกียรติเจริญชัย รุ่งกิจ22นะจากระนอง ซ้อมอยู่เดชรัตน์ขุนหารเล็กเกียรติเจริญชัย26จากสตูล ซ้อมอยู่สิงห์มาวิน ฟอร์มล่าสุดรุ่งกิจแพ้ขุนหารเล็กชนะยูเซฟสุดท้าย ชนะเพชรชัยเมธสจโต้งปราจีนขณะที่ขุนหารเล็ก แพ้ชูเจริญชนะรุ่งกิจสุดท้ายแพ้รังเขาวอสังประภัย ซ้ายครบเครื่องรุ่งกิจนะเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายคม แรง ในเหนียวแน่นขณะที่ขุนหารเล็ก มวยขวาเปิดเกมเตะขวา ในแกร่งทั่วแผ่น มวยคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาวันนี้หงแดงชอบไปที่ขุนหารเล็ก ชอบไปที่สรีระรูปร่างชอบไปที่ในเหนียวแน่น เลทเปิดนะเสมอขุนหารเล็ก คู่สี่นะคู่เอก วันนี้ ให้เสมอไปที่ ขุนหารเล็กเกียรติเจริญชัย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะรุ่งกิจซิวแชมป์เวลเตอร์เวท147ช่อง7ไปครอง นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่10มีนาคมอัปเดตล่าสุดวันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรท จากเพจภานุพงษ์เจริญศรีประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ FC สามารถเข้าไปดู เบอร์เรทจากเพจภาณุพงษ์เจริญศรีได้ขอบอกว่าแน่นอนเที่ยงตรงมากๆมาที่มวยรักมวยชอบชอบหนึ่งชอบไปที่บุเรงนองนะลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ชอบไปที่สรีระรูปร่างชอบไปที่ อาวุธนะแข้งขวาหนักศอกคมในดีวันนี้จะเบียดเฉือนชนะสิงห์ทองน้อยเบียดเบียด เลทเปิดนะบุเรงนองต่อ 11-8 ชอบหนึ่งให้ต่อไปที่บุเรงนอง ชอบสองหงแดงชอบไปที่สายรุ้งแปะมินบุรี วันนี้ชอบในนะชอบในชอบความเหนียวแน่น วันนี้จะเบียดเฉือนชนะตะวันฉายขาดลอยท้ายๆเลทเปิดสายรุ้งต่อ 11-8 ชอบ2วันนี้ให้ต่อไปที่สายรุ้ง ชอบ3วันนี้หงแดงชอบมาที่สมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ของเวนอม เลทเปิดเสมอไหนเสมอกันวันนี้เวนอมนะ จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นพี่อย่าง โรบินฮุดอินไฟสไตล์สนุกเรทเปิดเสมอเวนอมชอบ3ให้อยู่ไปที่เวนอม ส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่เข่าในของขุนหาญเล็กชอบไปที่สรีระรูปร่างเปิดเกม ขาแรกขาลุยวันนี้ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างเลทเปิดเสมอในเสมอกันวันนี้ชอบ4ให้อยู่ไปที่ขุนหาญเล็กจะเบียดเฉือนชนะรุ่งจิตบอรุ่งโรจน์ซิลแชมป์เวลเตอร์เวท147 ปอนด์ช่อง 7ไปครองได้เป็นผลสำเร็จนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมอัปเดตล่าสุดพร้อมเบอร์เรท FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือต้องการข้อมูลมวยอัปเดตล่าสุดก็ต้องชั่งก่อนชกนะวันอาทิตย์เนี้ย เดี๋ยวหงแดงจะเข้าไปทำชั่งก่อนชก FC สามารถติดตามได้เพราะนั่นคือข้อมูลอัปเดตล่าสุด เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพรางไม่มีเหลี่ยมกับ FC นะ พูดเห็นยังไงพูดอย่างนั้น เที่ยงตรงถือว่าเป็นข้อมูลมวยอัปเดตล่าสุดก็ว่าได้ วันนี้เวลาหมดเวลาขอลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่งก่อนชกสวัสดีครับ